ดาว
ค่ะ
เดี๋ยวผมอ่ะจะไปอ่าคลินิกทำหน้าตรงนี้แป๊บหนึ่งนะพี่ดาวรอผมตรงนี้ได้ไหม
ได้ค่ะ
เดี๋ยวรอนี่แล้วกันเก้าอี้นวดนี่แล้วกันนะพี่ดาวรอตรงนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
อย่าไปไหนนะเดี๋ยวผมมา
ค่ะโอเคค่ะ
โอเคครับ
ค่ะ
พี่ดาวรอเลย ลองนี้นะอย่าไปไหนนะ
ค่ะ ค่ะ
พี่ดาว พี่ดาว พี่ดาว
ฮะ
<laughs> ถึงแล้ว
ถึงแล้วเหรอคะ โอ้ยกำลังเพลินเลยนวดสบายมาก
สบายไหมพี่
สบายมากเลยค่ะ
ไปไปลุกขึ้นเร็วเร็วไปไปเราไปทำงานกันต่อ บ๊ายบาย
กำลังสบายเลยค่ะ
ครับ
ตึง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  พบกับเก้าอี้นวดโซนใหม่ ชั้นหนึ่งฝั่งประตูสี่ตรงบันไดเลื่อนทางขึ้นไปชั้นสองศูนย์อาหาร มีมาให้บริการคุณลูกค้าทุกๆท่าน โปรดพักผ่อนตามอัธยาศัย ขอบคุณที่ใช้บริการ